สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง การทำ background ของเกมนะครับ หรือว่าการทำ background ของ งานต่างๆทั่วไปนะครับ ก็จะเป็นการทำง่ายๆนะครับ วันนี้ผมใช้โปรแกรม Adobe Photoshop ซี เอส หก นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เริ่มแรกก็มากดที่ไฟล์ New นะครับ เหมือนเปิดโปรแกรมอื่นๆทั่วไปนะครับ ผมเลือก Custom Custom นะครับ แล้วก็มาเลือกที่ Pixel Pixel นะครับ อันนี้ใส่สัก หกร้อย ความสูงสัก สี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ขยายได้นะครับ กดมาขยายได้ แล้วก็ลากตรงนี้ให้มันแมท ประมาณนี้นะ มันเล็กไปก็ขยายขึ้นมา กดเครื่องมือขยาย แว่นขยายนะครับ ปืดขึ้นมา ประมาณนี้ แล้วก็มาเลือกที่สีก่อนนะครับ ผมจะทำ ผมจะทำท้องฟ้านะครับ ท้องฟ้า ก็โทนเข้มๆหน่อย เพราะว่า ถ้าโทนไม่เข้มเดี๋ยว เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนๆไม่เห็นความชัดเจน ความแตกต่างของโทนสีนะครับ นะเลือกที่ ฟ้าข้างล่าง ฟ้าอมดำนะครับ แถบไหนก็ได้นะครับ ไม่ไม่ได้ซีเรียสอะไร แล้วก็มาอันนี้เป็น foreground นะครับ เราก็มาเลือก background ให้มันเป็นสีเดียวกันกับ foreground ติ๊กนะครับ ดูดสีนะครับ ก็เรียกดูดสี โอเคได้ละ ก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ ตรงนี้ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่ brush tool หรือว่าพู่กันนะครับ brush tool ตรงนี้ brush tool เลือกขนาด สัก สี่สิบเก้า ห้าสิบ แล้วแต่เรานะครับ หรือลดลดขนาดลงไปก็แล้วแต่ เราก็เอาเมาส์มาดู เลือกความฟุ้ง นะครับ ได้สี ได้ขนาด ก็ลงมือสิครับ พ่นเลย กดเมาส์ค้างไว้ เอาเมาส์ไป มาไว้ที่มุมด้านซ้ายบนนะครับ แล้วก็กด แล้วก็พ่นนะครับ ไล่ไป ความจริงถ้าเราวาดนี่ background ควรจะ ควรจะสีจางมากกว่านี้ แต่ว่านี่ที่ทำเนี่ย เพราะว่าให้มันดูเข้มๆนิดนึง เพื่อนๆจะได้เห็นความแตกต่าง นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกโทนสีที่สองนะครับ เอา ขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็เลือกโอเค นี่ก็สี background มาดูดเหมือนเดิมนะครับ มาดูดแล้วก็พ่น จะเห็นความแตกต่างของ สีนะครับ สีที่หนึ่งกับสีที่สอง ก็มาเลือกอีกสักสีหนึ่งนะครับสีที่สามก็ ขึ้นไปอีกนิดนึง แล้วก็ดูดเหมือนเดิม แล้วก็พ่นครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แล้วแต่จินตนาการ สังเกตเห็นว่าด้านล่างกับด้านบนจะมีมิติที่ไม่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาเกลี่ยสีนะครับ เกลี่ยสีด้วยการเลือกเครื่องมือ Smudge Tool นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้ามันเป็น Blur Tool แบบนี้นะครับ นี่ก็ใช้ได้นะครับ แล้วแต่เรา Smudge Tool ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เกลี่ย ทำสีลงไปให้มันเป็นธรรมชาติ ตีลงไป เขาเรียกว่าการเกลี่ยสีนะครับ หรือเป่าสี เกลี่ยลงไป ด้านบนก็เกลี่ยลงมา เกลี่ยลงมาให้มันกลืนกัน ให้มันเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ นี่จะเอา Blur Tool เข้ามานิดนึงก็ได้นะครับ แล้วแต่เรา เสร็จแล้วครับด้านบน ต่อไปก็เลื่อนเมาส์มาด้านล่างนะครับ ด้านล่างเอามาทำข้างล่างก่อน เลือกสีเขียวเนาะทำสีเขียว เขียวสว่างหน่อย สว่างไปก็จะเป็นเหลือง ประมาณนี้นะครับ เอาเขียวเขียวทึบๆหน่อย เขียวอมดำ ข้างล่างก็ดูดมา พ่นพู่กันเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกับข้างบนเนี่ยครับข้างล่าง พ่นพู่กัน เลือกขนาด เราเลือกแล้วนะครับสักสี่สิบสี่ แบบเดิม แล้วก็มาพ่น ข้างล่างนะครับ ไป สึบความจริงไม่ต้องเข้มขนาดนี้แต่ว่า อย่างที่บอกว่าผมจะเน้นให้ดูความแตกต่างของโทนสีนะครับ แล้วก็มาเลือกเหมือนเดิมเลื่อนขึ้นไปอีก โอเค แล้วก็ดูดสีมา พ่นเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้ ความจริงทำสองก็ได้ทำสามก็ได้แล้วแต่ ดูดมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็พ่นไป อ่ามิติก็จะเป็นประมาณนี้ ย่อขนาดดูก็ได้ ก็จะได้สีประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ เกลี่ยเหมือนเดิมนะครับ เกลี่ยเหมือนเดิม มันดูกลมกลืนกัน ประมาณนี้นะครับ ได้ท้องฟ้ากับได้ข้างล่างแล้วแล้วก็มาใส่หญ้า ใส่หญ้าสักหน่อย เลือกที่พู่กันนะครับ บัตทูน แล้วก็เลื่อนลงมา นี่เห็นแล้วหญ้า อย่าลืม <coughs> อย่าลืมเปลี่ยนโทนสีนะครับ ให้มันเป็นสีให้มันเป็นสีเขียวเข้มหน่อย โอเค ดูดมา อันนี้ใหญ่ไป ร้อยสิบสองนี่ใหญ่ไป เลื่อนลงอีกสักประมาณ ตะกี้เราสี่สิบสี่นะ สักประมาณ สามสิบ ประมาณนี้ แล้วก็ลงมือเลยครับ ปื้ พ่นเลยครับ พ่นยา ได้ประมาณนี้ เติมได้นิดหน่อย แล้วก็เลื่อนขึ้นไปอีก โอเค ทีนี้ก็ดูดมาเหมือนเดิม แล้วก็พ่น ครับข้างบน อ่า ความจริงถ้าพ่นจากข้างบนลงมาหญ้าถ้าพ่นจากข้างบนลงมามันจะสวยกว่าแต่ว่าผมกลัวว่าทุกท่านจะลืมจะจะสับสนนะครับ ก็เลยทำเรียงแบบแบบเรียง step นี่ก็พ่น ใส่โทนสีด้วยนะครับจะเห็นว่าโทนสีของหญ้า ก็จะดูจางจากเข้มๆก็จะจาง มันก็จะมีมิติของมัน ถ้าย่อขนาด เราก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้วยังไม่เสร็จใส่ จุดกำเนิดแสงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเลือกที่ฟิลเตอร์นะครับ filter render lens flare นะครับ filter render lens flare คลิกมาครับ มาเลือก เอามุมนี้ มุมนี้แล้วกันนะ เลือกได้นะครับแบบนี้พวกนี้เลือกได้ แล้วแต่เราทดลองดูเองนะครับ แล้วก็กดโอเคปึ๊บก็จะมีแสงขึ้นมา ถ้าเราไม่พอใจเราก็เลือกอีก แสงน้อยไป Filter Render Lens Flare กดเลือกอีก สีก็จะเปลี่ยนไปนะครับ เลือกอีกทีนึง แล้วแต่ความพอใจ โอเคปึ๊บแสงก็จะจ้ามากขึ้นนะครับ มันก็จะสาดส่องมานะครับเห็นไหมครับวงตรงนี้ก็จะสาดส่องมา เราก็จะได้ background ที่จะไปทำงานศิลปะงานอื่นๆได้นะครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยอ่าอย่าลืม save ด้วยนะครับ save ให้มันเป็นนามสกุล เป็นนามสกุล พี เอส ดี ด้วยนะครับ save เสร็จแล้วแล้วก็ save as ให้มันเป็น งานที่เอาไปใช้ได้ก็คือนามสกุล JPEG นะครับ นามสกุล JPEG วางไว้ที่ Desktop แล้วกัน โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ